สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีรถตักนะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับต้นๆเลยนะครับอันดับต้นๆเลยครับตัวนี้เป็นรุ่นพิมพ์นิยมมากๆนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว KOMATSU 510 นะครับ รถตักขนาด 1.2 คิวนะครับเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีจุดเด่นตรงที่เขามีความอึดนะครับถึกแล้วก็ทนนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็เรื่องการดูแลรักษาของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเจ้าตัว KOMATSU 510 คันนี้นะครับแล้วก็ขนาดบุ้งกี่ของเขานะครับก็จะเป็นไซส์ standard ที่ 1.2 คิวนะครับตัวนี้นะครับก็จะเทียบเท่ากับพวกKOMATSU WA100 รุ่นใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ KOMATSU 510 นะครับไซส์บุ้งกี่ 1.2 คิวนะครับแล้วก็นี่นะครับถัดมานะครับในส่วนของช่วงแขนเขาเนี่ยก็จะไม่มีรอยร้าวรอยดาวนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็น option เสริมนะครับตัวนี้นะครับสามารถติดผานดันหิมะได้นะครับตัวนี้นะครับผานดันหิมะนะครับก็เหมาะกับลูกค้าที่ไปใช้เป็นลานมันนะครับสำหรับใช้ดันข้าวดันมันอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็สามารถเอาไปติดเพิ่มได้นะครับตัวนี้นะครับ มีลายมีสายแล้วก็มี control บนหัวเก๋งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับว่าตัว control ของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะครับ แล้วก็ขนาดยางของเจ้าคันนี้นะครับเขาจะใช้ยางเบอร์ 16.9 24 นะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์นี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดาด้วยนะครับเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับ KOMATSU 510 นะครับตัวนี้นะครับ รุ่นพิมพ์นิยมนะครับดูแลง่ายนะครับเดี๋ยวลองดูด้านหลังของแผงหม้อน้ำเขาดูนะครับ นี่นะครับแผงหม้อน้ำก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่ได้มีรอยบุบหรือว่ารอยทะลุของตัวแผงหม้อน้ำเลยนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับนิ่งเลยนะครับควันดำแทบไม่มีเลย <laughs> ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับสภาพรอบคันของเขานะครับ เนียนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่อายุเยอะนะครับแต่ว่า เขายังคงสภาพนี้ได้อยู่เนี่ยถือว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลค่อนข้างดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะสภาพบันคงบันไดนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับวันนี้พอเข้ามาถึงปุ๊บก็ล้างถ่ายรูปแล้วก็รีวิวให้ดูวันนี้เลยนะครับ ช่วงแขนเขาก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับ ด้านหลังของเนื้อบุ้งกี่ก็ไม่มีรอยผุทะลุนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันบ้างครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในของเจ้าตัว510คันนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับตรงด้าน control ของเขาก็จะเป็น control คู่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวสายที่เป็นสายใช้กับตัวผานดันติดเข้ามาเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น control สำหรับ ตัวผานดันนะฮะที่อัดชี้ให้ดูด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีลายสำหรับเอาไปติดกับผานดันหิมะอยู่นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ยเราใช้แค่บุ้งกี่เราใช้แค่2 control นี้นะครับมือเลอะหมดแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับอันนี้จะเป็น control คู่นะครับเจ้าตัว510คันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าจอคอนโซลของเขานะครับ หน้าจอเข็มธรรมดาคอนโซลนะครับ แล้วก็เกียร์ของเขานะครับก็จะมีเกียร์เดินหน้า3เกียร์นะครับแล้วก็ถอยหลัง3เกียร์นะครับตัวนี้นะครับ ตามที่ตัวอักษรมันขึ้นเลยนะครับตัวนี้นะครับ FNR นะครับ1 2 3นะครับนี่ก็จะเป็นสภาพภายในหัวเก๋งของเขานะครับนะฮะ ดูด้านหลังเครื่องนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับคันนี้เป็นKOMATSU 510นะครับแต่ว่าสภาพนี้เนี่ยโอ้โห สวยจริงๆนะครับตัวนี้นะครับสภาพดีเลยนะครับ ช่วงไปโคนอาร์มบุ้งกี่ก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับ สวยมากครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพ ภายในหัวเก๋งคร่าวๆของคันนี้ครับมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับเจ้าตัวนี้นะครับรหัสเขาก็จะเป็นKOMATSU CD 1052นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสเครื่องไว้ให้ใต้คลิปนะครับจะได้จำกันได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดของเขานะครับก็ถือว่าแห้งเนียนเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่มีจุดรั่วซึมใดๆของเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของกองของเขานะครับเดี๋ยวเราลองดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับแห้งเรียบเนียนไปทุกจุดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์คร่าวๆของเจ้าคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะ นิ่งมากนะครับเครื่องแน่นมากนะควันแทบไม่ออกเลยนะครับนี่นะครับนี่เป็นสภาพเครื่องยนต์คร่าวๆของเจ้าคันนี้ครับผมนี่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับรอบคันแล้วก็สภาพเครื่องยนต์นะครับคร่าวๆของเจ้าคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดนะครับที่อยากจะลองดูนะครับรูปละเอียดละเอียดของเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็อยากจะลองดูคลิปวิดีโอการขับทำงานของเขานะครับก็สามารถทักมาขออัดได้เลยนะครับผมจะมีวิดีโอนะครับละเอียดคันนี้ส่งให้ดูกันอีกทีนึงนะฮะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะมาลอง test เจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถนัดวันเวลาล่วงหน้าก็อัดได้โดยตรงเลยนะครับอันนี้นะครับแนะนำว่านัดอัดล่วงหน้านิดนึงก็จะดีนะครับเพราะว่าที่ร้านนะครับเรามีลูกค้าทั่วประเทศนะครับบางทีถ้าเกิดลูกค้าเดินทางมาโดยไม่ได้แจ้งก่อนล่วงหน้าเนี่ยอาจจะมาแล้วไม่เจอรถนะครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะติดจองไปแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะมาลอง test หรือว่าอยากจะมาลองดูตัวจริงจริงๆเนี่ยก็รบกวนโทรนัดอัดล่วงหน้านิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าไม่อยากให้เสียเที่ยวมาฟรีนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นKOMATSU 510 วันนี้ครับผมนี่นะครับรุ่นอึดถึกทนนะครับท่านใดที่หาอยู่ก็แนะนำเลยนะครับนี่นะครับก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัวKOMATSU 510 วันนี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ